สถิติดีกว่า นายกเกียร์มั่นใจประจวบจะมีแต้มเกมดวลกิเลน บิ๊กบอสต่อพิฆาตสุดมั่นเกมเปิดหัวไทยลีกดวลกิเลนทีมจะต้องมีแต้มหลังสถิติเก่าการเจอกันดีกว่า นายกเกียร์ทรงเกียรติลิ้มอรุณลักษณ์ประธานสโมสรพีทีประจวบเอฟซีมั่นใจในขุมกำลังของลูกทีมที่เตรียมดวลแข้งเมืองทองยูไนเต็ดในเกมไทยลีก1ฤดูกาล 2021-2022 แมตช์เดย์แรกในวันที่ 4 กันยายนนี้จะมีแต้มติดมือได้ โดยทัพต่อพิฆาตในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของมาซามิทากิเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นที่มีการเสริมผู้เล่นฝีเท้าคุณภาพเข้ามาหลายคนมาผนึกกำลังร่วมกับแข้งหลักชุดเดิมที่ยังมีอยู่รวมถึงเมื่อย้อนดูสถิติการพบกันระหว่างพีทีประจวบกับเมืองทองทางด้านพีทีประจวบก็ดูเหนือกว่าด้วยซึ่งทางนายกเกียร์ก็มั่นใจว่าทีมจะเก็บแต้มได้แต่ก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกัน สำหรับสถิติการพบกันระหว่างพีทีประจวบ FC และเมืองทองยูไนเต็ดนับเฉพาะในไทยลีกตั้งแต่ปี 2018 ที่ประจวบเลื่อนชั้นขึ้นมา ปี 2018 ประจวบชนะเมืองทอง 6-1 เมืองทองแพ้ประจวบ 1-2 ปี 2019 เมืองทองแพ้ประจวบ 0-1 ประจวบแพ้เมืองทอง 1-2 ปี 2020-2021 เมืองทองเสมอประจวบ 3-3 ประจวบชนะเมืองทอง 1-0 รวมพีทีประจวบ FC ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิง 14 เสีย 7 เมืองทองยูไนเต็ดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิง 7 เสีย 14 สำหรับโปรแกรมแข่งขันศึกฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2021-2022 นัดแรกคู่ระหว่างพีทีประจวบ FC พบเมืองทองยูไนเต็ดจะแข่งในวันเสาร์ที่ 4 กันยายน 64 ที่สนามกีฬาเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์